สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนเวทสุดคิ้วกันอีกแล้วนะ ก็จะมีกรอบโปรไฟล์มาด้วย แล้วก็มี skin ตัวมูหลานนะคะ ยีน่าแล้วก็วีล่านะคะ สะสมหัวใจเพื่อแลกของรางวัลในร้านค้ากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ขออภัยเรื่องเสียงเรื่องอะไรด้วยนะทุกคน เพราะว่าคือคอมมันพังนะคะ เราก็ต้องใช้แบบ iPad ในการทำคลิปใช้โทรศัพท์ในการทำคลิปนะคะ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่ก็จะมีแบบวงแหวนเวทสุดคิ้วนะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรอีกอะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกัน
ร้านค้าพเนจรหุ่นยนต์ เดี๋ยวกิจกรรมมันก็มาเรื่อยๆนะ แล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดมาตรงร้านค้านะคะ มาดูตรงวงแหวนเวทกันดีกว่า วงแหวนสุดคิ้วเนี่ย อุ้ยมีกรอบโปรไฟล์น่ารักมาก เหมือนเป็นตรงเนี้ยวาเลนไทน์มีกรอบวาเลนไทน์นะคะ มีอ่ะ skin ตัวยีน่านะคะ เป็น skin มิส ROV โอเค เราขอไปแบบรวดเร็วแล้วกันนะ แล้วก็มาตัวมูหลานนะคะ ตัวนี้ได้มาไม่เกิน 250 คูปองนะ ถัดมานะคะ ตัววีล่า เราขาดอยู่ตัวเดียวอะ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ 2-3 ตัวนะคะ มีเร็วๆนี้เฝ้าติดตามด้วย อยากได้วีล่า skin นี้มากนะคะ แล้วก็จะมีตัวร็อกซี่นะ ช่วงนี้เขาปั่นนะคะ กับตัวร็อกซี่นะมา ถัดมานะคะ เป็นตัวริปโป้ ตัวริปโป้ก็สวยนะเนี่ย อุ้ยน่ารักด้วยตัวริปโป้นะคะ เป็นประมาณนี้นะกับตัวริปโป้ แล้วก็จะมีตัวซานิสนะคะ ซานิสเหมือนได้มากิจกรรมอะไรไม่รู้ หรือเหมือนแจกฟรีมั้งแวบๆนะ แล้วก็จะมีตาอัญเชิญชิ้นส่วนประกอบ skin มีของมูหลานกับวีล่านะคะ แล้วก็มีมูหลานท่าเต้นของเป็น skin ระดับ ultimate นะ หัวใจสูงสุดคือ 20 ชิ้นนะคะ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ และเปอร์เซ็นต์นะคะจะอยู่ที่กรอบโปรไฟล์สกินถาวรนะ จะอยู่ที่ 0.95 นะคะ ถ้าเต้นชิ้นส่วนประกอบจะอยู่ 1.10 หัวใจ 69.55 นะคะ อีโมจิเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรุ่น 28.40 โอ้โห ดูดีถือว่าเยอะไหม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ได้อยู่ อุ๊ยกรอบโปรไฟล์ใช้ตั้ง 65 ชิ้นในการแลกเนี่ยทุกคน แล้วก็สกินนะคะใช้ 15 นะ ของวิล่าใช้ 15 ยีน่า 25 นะคะ ขั้นต่ำเลยนะคือ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ กดมาตรงไอเทมนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคัมภีร์ มันจะลดราคานะคะสำหรับคัมภีร์ที่แบบ มันเพิ่งมา มันจะลดแบบ 50% นะ เราแนะนำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ ให้ซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้แบบมาในราคาถูกๆนะคะ มันมาหลายกิจกรรมนะ มาหลายกล่องด้วย นี่คัมภีร์ขั้นสูง ประมาณนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะทุกคน วงแหวน ตอนนี้เรามีคัมภีร์อยู่ทั้งหมด 278 คัมภีร์ โอ้โห ดูดิ เยอะปะ เดี๋ยวเราสุ่มคัมภีร์ฟรีกัน เอาเลิกเอาชัยนะคะ มา เรามาทำการกดสุ่มไปเลยนะคะ 5 ครั้ง ถ้า 5 ครั้งแรกออกสกินถาวร เราจะเต้นเต่างอย ลงช่องนะ มา ไม่ออกหรอกทุกคน สุ่มจนแบบรู้ไส้รู้พุงอะ่ะ นี่ อุ๊ย หัวใจออกเยอะนะ ได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย 5 ได้มา 7 ชิ้นนะคะ ครั้งแรกก็ได้ 7 ชิ้นเลยทุกคน มันเกินปุยมุ้ยเอ้ย เกินปุยมุ้ย มาสุ่มอีก 5 ครั้งนะ จะได้เป็นอะไรเนี่ย เราจะได้เป็นปึ๊บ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  ยันต้องมาแล้วแหละ มา ยันหนาขนาดนี้ก็ต้องออกหน่อยเถอะ แล้ว เฮ้ย ก็ได้มาอีก 4 ชิ้นนะคะทุกคน ก็ถือว่าออกง่ายอยู่นะ อยู่นะ เน้นย้ำนะคะว่าอยู่นะ ตอนนี้เราจะเอาเป็นสกินตัว วีร่านะคะ ขาดอีกแค่ 4 ชิ้น สุ่ม ไปนะคะ สุ่ม 5 ครั้ง ไป let's go let's go let's go นะคะ let's go let's go โอ้ยได้มาอีก 5 ชิ้น โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ได้เป็นสกินกันไปที่เรียบร้อยแล้ว มาแลกสกินกันนะคะ มี 16 ชิ้นนะ เราจะได้เป็นตัวลิโป้ดิป้าหรือวีล่าดีหรือล็อกซี่ ขอดูนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจแต่เราอยากได้สกินตัว วีล่านะคะ มาเราจะแนะนำทีละตัวกัน สำหรับวีล่าเป็นระดับ limited ส้มอะ ก็โอเคไม่ได้แย่นะ ถัดมาเป็นตัว ล็อกซี่นะคะล็อกซี่เป็นล็อกซี่วาเลนไทน์เดี๋ยว วาเลนไทน์ก็มีมาอีกให้แลกเรื่อยๆนะคะ นี่กับล็อกซี่วาเลนไทน์ แต่ตัวริโป้เนี่ยเหมือนแบบ ไม่ค่อยมาบ่อยนะ limited ด้วยอ่ะ โอ้โห ดูดิ คิดยากแหละ คุณเล่นตัวไหนก็เอาตัวนั้นละกันนะคะ อยากได้เป็นวีล่านะ เราจะแลกเป็นวีล่าละกัน โอเคค่ะ เพราะว่าเราชอบเล่นนะ แต่ริโป้เราก็เล่น และฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ เราแลกเป็นตัววีล่าแล้วกันนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาแลกวีล่า โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่นะ สำหรับใครที่อยากดูราคาคูปองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 450 คูปองอาจจะถูกกว่านี้นะ ไม่เกิน 450 คูปองแน่นอน ได้สกินถาวรแน่นอน 100% นะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาการันตีให้อีกทีนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมาเป็นกิจกรรมสายฟรีอะไรก็ช่วยกันดูแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ